มื้อนี้สิเป็นมื้อที่ผมกับอีหนูน้อยยากที่สุดในชีวิตเลยครับ เพราะว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อสุดท้ายที่ผมกับอีหนูน้อยสิเตรียมโต หนักบ่หนักคิดเบิ่งเอาครับว่าพี่ทีมงานออร์แกไนซ์จนว่าเป็นลมครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แม่นละครับ ตอนนี้ผมกับอีหนูน้อยแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วครับ หลายคนบอกว่าอยากเห็นบรรยากาศในงานว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ ได้เลยครับผม แต่มื้อนี้ผมขออนุญาตพาไปเบิ่งก่อนครับว่ากว่าสิมาเป็นงานเฮานี่มันเป็นจั่งใดแหน่ครับ กว่ายังสิออกมาแบบนั้นได้ ผมอยากเก็บไว้ทุกโมเมนต์ บ่ว่าสิเป็นการเตรียมงาน หรือว่าบรรยากาศในงานก็ตามครับ แล้วมื้อนี้หลายทีมงานก็มาฮอดเวลาเกือบพร้อมๆ กันครับ เพราะฉะนั้นแล้วญาติๆ ทางบ้านอีหนูน้อยเพิ่นก็สิเตรียมแนวกินไว้ท่าเด้ครับ เพื่อว่าสิให้พี่ทางทีมงานกางเต็นท์ ทางทีมงานออร์แกไนซ์น่ะเพิ่นได้กินข้าวครับ อากาศมื้อนี้บ่ต้องเว้าถึงครับ เทิงแดด เทิงอบ เทิงอ้าวครับ คือแบบบ่มีลมเลยครับ โทรศัพท์ผมนี่ฮ้อนบักคักเลยครับ บางเทื่อมันถ่ายคลิปบ่ได้ครับ มันดับไปเองเลย ผู้ใดจำหม่องนี้ได้แน่ครับ ที่ว่าเป็นไฮ่นาที่ผมให้อ้ายเพิ่นมาไถเพื่อว่าสิให้เป็นหม่องจอดรถแหมครับ ก่อนหน้านี้มันฝนตกครับ แล้ววันนี้ผมคิดว่ารถมันสิลงบ่ได้ครับ อ้ายที่เป็นญาติกันลาวบอกว่าลงได้ เดี๋ยวอ้ายสิลงไปให้เบิ่งครับ ว่าซั่น โอ้โห ขี่ลงไปไฮ่นาเลยครับพี่น้อง พิสูจน์ให้เห็นเลยครับ ขี่ลงไปหม่องแข็งๆ ไผก็ขี่ได้ครับ ลาวนี่ขี่ลงตมโชว์เลยครับพี่น้อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แตนๆ ครับพี่น้อง โอ้โห ติดขี้ตมครับ พากันเอาบักจกบักขุด แล้วก็ดันซอยกันอยู่คราวหนึ่งครับ จนกว่าสิขึ้นได้ครับพี่น้อง ผมนี่ยกโป้ให้ลาวเลยครับ ลาวกล้าเอารถลงมาเทสฮอดขี้ตมอะครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง <laughs> คันบ่มีญาติๆ มาเฮ็ดกับข้าวซอยกันนี่ ผมบอกเลยครับว่าพวกผมกับอีหนูน้อยนี่ยากแท้ๆ ครับ เพราะว่าตอนแลงสิมีหมู่มากินข้าวครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมของถ่าเพิ่นครับ ทางทีมงานออร์แกไนซ์นี่มาบักหลายคนครับ เพิ่นเฮ็ดนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดีขนาดครับ บ่ต้องให้เฮาไปยากอิหยังนำเลยครับ ผมนี่ได้ไปนั่งเบิ่งซื่อๆ ครับพี่น้อง ผมชวนผู้ใดมางานก็ซ่าง หลายคนถามหาแต่น้ำวินครับ มีน้ำวินกินบ่น้อ อยากเมาว่าคั่น นี่ครับ เป็นได ผมบ่ซื้อดอกเป็นลังครับ ผมเอามาเป็นรถเลยครับพี่น้อง ผมสั่งมานี่บ่ได้สั่งมาให้กินเด้ครับ ผมสั่งมาให้อาบเลยครับ เทใส่กะละมังแล้วอาบมาเลย ระหว่างนั้นก็มีอ้ายทีมงานออร์แกไนซ์ผู้หนึ่งครับ ลาวล้มลงครับ ลาวเป็นลมครับพี่น้อง ลาวบอกว่าลาวขาจังครับ ย่างบ่ได้ครับ ต้องยืดเส้นยืดสายเลยอะครับ ผมแฮ่งย้านลาวเป็นฮีทสโตรก ฮีทสเตกอยู่ครับ อากาศนี่ฮ้อนบักคักครับ มื้อนั้นจนว่าบ่มีหม่องอยู่พุ้นล่ะครับ พอแต่รถน้ำวินจอดได้ที่แล้ว บาดนี้เพิ่นก็สิมาเทให้เฮาเด้ครับ ว่าต้องเปิดจั่งใด เปลี่ยนถังจั่งใดครับ อ้ายลาวสอนผมอย่างดีเด้ครับ แต่ว่าเปิดจั่งใดก็บ่รู้ว่ามันถังใส่ตาเลยครับ ถังนี้สิมีน้ำวินอยู่ 30 ลิตรครับ คันเทียบกันกับหมู่เป็นลังก็สิได้ประมาณสี่ลังนี่ล่ะครับ ซึ่งสี่ลังนี่มันบ่แม่นน้อยเลยเด้ครับพี่น้อง อ้ายลาวก็สอนผมวิธีกดเด้ครับ บอกว่าต้องเอียงแก้ว 45 องศาเด้อ ว่ามันยังบ่เป็นฟอง พอผมเฮ็ดตามลาวบอกเท่านั้นล่ะครับ ฟองเต็มเหยือกเลยครับพี่น้อง โอ้ย จักว่าแม่นเฮ็ดแนวใดครับ พอถ้ากดได้แล้ว ผมต้องเอามาให้บรรดาแม่ๆ เปิดเจิมก่อนเลยครับ ได้บ่โดนครับพี่น้อง หมู่ผมก็เริ่มมาแล้วครับ มานี่ก็คือเขามาก่อนมื้องานมื้อหนึ่งเด้ครับ บอกผมว่ามีของฝากมาให้ว่าคั่น พอได้เปิดเบิ่งเท่านั้นล่ะครับ โอ้ย นี่มันบ่แม่น นี่มันเป็นอันน้ำหอมปรับอากาศนะครับ ที่อีหนูน้อยฝากเขาซื้อครับ พอละหมู่มา ผมกับอีหนูน้อยก็สิมานั่งเอนเตอร์เทนหมู่อยู่นี่ล่ะครับ ระหว่างนั้นก็สิพยายามแวะไปเบิ่งครับว่าฉากน่ะไปฮอดไสแหน่แล้ว ผมต้องย่างมาเบิ่งครับ เผื่อว่าเพิ่นอยากได้นั่นได้นี่ หรือว่าอยากสอบถามอย่างอื่นครับ ฉากกับธีมสีนี่อีหนูน้อยเป็นคนเลือกเองเลยครับ ผมยกให้เต็มที่เลย เขาบอกว่าเขาอยากได้สีคัลเลอร์ฟูล คัลเลอร์เฟย์ อิหยังของเขานั่นล่ะครับ แล้วหนูก็ขอดอกไม้ใหญ่ๆนำแหน่เด้อพี่อิ๋วว่าคั่น ตอนนี้สิเห็นว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เพิ่นก็สิถามเฮาว่าเฮาอยากติดรูปไว้หม่องใด เอารูปนี้ไว้ตำแหน่งใดแหน่จั่งซี้แหมครับ อีหนูน้อยก็เป็นคนจัดวางตำแหน่งเองเบิดเลยครับ ว่ารูปใดน่ะอยากได้หม่องใดแหน่ อันเห็นใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกนี่บ่แม่นไผเด้ครับ อีหนูน้อยเด้ครับนี่ ฮีบักดีเลยครับ แต่เก่านี่ใส่ผ้าบับเด้ครับ ย้านคนจำบ่ได้ครับ <laughs> ก็เลยต้องมาใส่ผ้าบับเอาครับ นี่ครับ เป็นไดครับ โอ้โห เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่มใกล้สิแล้วแล้วแล้วเด้ครับนี่ เหลือทางทีมงานเพิ่นก็สิเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ผมนั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่นั่น เพลินดีขนาดครับพี่น้อง ผมนี่เกือบหลับพู้นละ ระหว่างนั้นพี่อิ๋วก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวพี่สิกลับก่อนว่าคั่น ลาวมาเฮือนอีหนูน้อยสองรอบ ลาวได้บักม่วงกลับคืนไปทั้งสองรอบเลยครับ บ่แม่นว่าสิเริ่มเบื่อบักม่วงแล้วบ่ครับพี่อิ๋วอะ นี่แหละครับฉากแบ็คดรอปเฮา โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าของจริงบ่แม่นคือในรูปเลยครับ สีมันสด สีมันสวย แล้วอันนี้ครับ อันข้างหลังนี่ใหญ่บักคักเลยครับ ใหญ่แบบใหญ่ 3.5 เมตรอะครับ แล้วข้างในนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับ สวยแฮงครับ อีหนูน้อยนี่ย้องแล้วย้องอีกพู้นล่ะครับ ผมถูกใจเก้าอี้แฮงครับ เพราะว่ายามเฮ็ดพิธีนี่ผมสิมักปวดขาครับ คันเฮานั่งพับเพียบแหมครับ คันให้ผมนั่งเก้าอี้นี่ โอ้ย ผมบอกเลยครับว่าผมนั่งได้เบิดมื้อครับ ฉากของเฮาถือว่าเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้โห สีนี่สดใสแฮงครับ แบบนี้ใส่ชุดใดมาก็ได้ครับ มันเข้ากับฉากทุกชุดเลยครับ